กินก็แล้วมีแสงสว่างในตัวเอง ที่เขาพาร่างเข้ามานั่นพาร่างนี่มาเดี๋ยวเขาจะแฝงมานั่นมันดียาหลวงรับเขาใช่เลยนะ ไม่แก้เนาะ
เออ
ไม่แก้เนาะ
ฟัง
เหล่าได้มี
ฟังพ่อแกก็มี
มาแต่แรกนะมาแต่แรกคือปอแก้ไรบอกมาแรงสิได้
พ่อแกพุ่ม
พุ่ม กาวที่พุ่มจะกันที่ได้ทำบุญให้ทุกได้ถวายพระไตรให้ต้องแล้วกัน
คือฟังแทนพ่อแบนนี่
เอาพอเบนอ๋อวันนี้จะแหลงให้พ่อไหน จะมาแหลงในร่างนี่ชื่อบอกชื่อได้มี บอกชื่อได้มี บอกชื่อได้มีพ่อไหนมาแหลงในร่างนี่ เดี๋ยวทำมาให้กินก่อนนะมาเดี๋ยวรอเหนื่อยลูก น้ำมากินมาก่อน มาก่อนมาก่อนเนาะ เราต้องทำอะไรเราไปกินมากินข้าวกินน้ำกินยาของเป็นมงคลกับตัวยา เจ็บมานานแล้วไปหาหมอไม่ต้องนะ เขาอยากมากอยากน้ำมากพลูให้ลูกยี่ให้ลูกเขาจะให้ลูกหลานไม่สบายแต่ลูกหลานไม่เชื่อ เรื่องพันนี่นะ ต้องพันนี่แล้วต้องขนาดอย่างนั้นนะต้องเลยของเจ็บไม่เชื่อต้องเลย มันมารับผมแหละ แต่ที่นี่ที่แม่ที่เบ้าไปแล้วว่า
มามี
เราจะไปทำมาว่าไม่มาเดี๋ยวว่าคนนี้มึงเขาพาตัวไม่รอดก่อน
หอม
มึงไม่เจ็บแล้วนั่น คือมึงกับมึงพ้นแล้วบอกแกตายายมึงนี่ เห็นไหม
ฟังโลกใช่ไหม
ฟังโลกเห็นไหมนั่นเชื่ออะไรไหนบอกเชื่อเดียวนี่
ฟังโลกพ่อแกพุ่ม
นั่นแหละวันนี้ของฟังโลกนั่นแต่ฟังเขาต้องรับเองเลย
อ๋อ
มีฟังโลกนี่
เออแต่ว่าเทหิงเงินมีของพ่อโลกพ่อแบนไงแต่โลกพ่อแกพุ่มไม่มีเยอะแต่บ้านแม่
ที่โลก ไม่ไรที่นี่เราจะทำฮักทำปูให้แล้วก็ลงไปตั้ง
เอาโรคยังไม่ตั้งเลยอ่ะ
แต่ ไม่ต้องที่นี่ทำมักก็เรื่องมักครูมักครู
เรากาดเอาเลย
กาดเอาเลย ต้องพามาที่ไม่ต้องหมอนี่ไม่ต้องถึงขนาดที่เราหมอเทวดา